ท่านประธานจะเข้าประจำจุดสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตรงหน้าไว้ยาก
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ปลอดพ้นภัยจากอริราชศัตรู โดยในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ทรงแสดงแสนยานุภาพ ในการ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทรงกระทำยุทธหัตถีกับ
ใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้ ค้างไว้สักครู่นะครับ เมื่อเรา ทางศูนย์ศูนย์จิตอาสาพระราชทาน
เชี่ยวชาญในอาวุธทุกชนิด